สถานการณ์ฝุ่น PM สองจุดห้า กทม และปริมณฑลอ่วม ฝุ่นพิษพุ่งสูง อีสานและเหนือแนวโน้มสะสมตัวเพิ่ม ประจำวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ภาพรวมสถานการณ์ Overview สถานะ สีแดง มีผลกระทบต่อสุขภาพในหลายพื้นที่ พื้นที่วิกฤต กรุงเทพ นนทบุรี สมุทรสาคร นครปฐม และภาคตะวันออกเฉียงเหนือบางส่วน สาเหตุหลัก สภาพอากาศปิด ลมสงบ และการระบายอากาศต่ำ ทำให้ฝุ่นสะสมตัวสูงขึ้น ค่าฝุ่นรายภาค Regional PM สองจุดห้า Status กรุงเทพและปริมณฑล สีแดง เจ็ดสิบห้า บวกไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สถานะมีผลกระทบต่อสุขภาพ วิกฤต ภาคกลางและภาคตะวันตก สีส้ม slash สีแดง ห้าสิบห้า บวกไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สถานะเริ่มมีผลกระทบถึงมีผลกระทบต่อสุขภาพ ภาคอีสาน สีส้ม slash สีแดง หกสิบแปด ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สถานะ ปานกลางถึงมีผลกระทบต่อสุขภาพ บางพื้นที่สูงมาก ภาคเหนือ สีเหลือง slash สีส้ม สี่สิบห้า บวกไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สถานะ ปานกลางถึงเริ่มมีผลกระทบ ภาคตะวันออก สีเหลือง slash สีส้ม สี่สิบ บวกไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สถานะ ปานกลางถึงเริ่มมีผลกระทบ ภาคใต้ สีฟ้า slash สีเขียว ยี่สิบห้า บวกไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร สถานะ อากาศดีมาก ถึงดี แนวโน้ม เจ็ด วันข้างหน้า Forecast สิบสามถึงสิบเก้า Feb สิบสามถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ กทม และปริมณฑล ภาคกลาง ภาคตะวันตก ฝุ่นจะเพิ่มสูงขึ้นต่อเนื่อง ต้องเฝ้าระวังพิเศษ ภาคอีสาน ปริมาณฝุ่นสะสมเพิ่มขึ้นชัดเจน เริ่ม สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไป สิบหกถึงสิบแปด กุมภาพันธ์ ภาคเหนือเตรียมรับมือฝุ่นสะสมตัวสูงขึ้นในช่วงกลางเดือน ภาคตะวันออก แนวโน้มสูงขึ้นช่วง สิบหกถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ ผลกระทบต่อสุขภาพระยะยาว หัวใจและหลอดเลือด เสี่ยงต่อภาวะหัวใจขาดเลือด และเส้นเลือดในสมองตีบ สโตรก มะเร็งปอด เพิ่มความเสี่ยงโรคมะเร็งปอด แม้ในผู้ที่ไม่สูบบุหรี่ โรคถุงลมโป่งพอง ซี โอ พี ดี ประสิทธิภาพการทำงานของปอดลดลงเรื้อรัง พัฒนาการเด็ก ส่งผลต่อพัฒนาการทางสมองและปอดของเด็กที่เติบโตในพื้นที่ฝุ่นสูง เสี่ยงแก่ก่อนวัย ทำลายเซลล์ผิวหนัง ทำให้เกิดริ้วรอยและจุดด่างดำง่ายขึ้น ข้อปฏิบัติและข้อแนะนำสุขภาพ Health Advice สวมหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า หรือหน้ากากที่ป้องกัน PM สองจุดห้า ได้ทุกครั้งที่ออกจากบ้าน งดกิจกรรมกลางแจ้ง หลีกเลี่ยงการออกกำลังกาย หรือทำงานกลางแจ้งเป็นเวลานาน ปิดบ้านให้มิดชิด ป้องกันฝุ่นเข้าห้อง หรือใช้เครื่องฟอกอากาศถ้ามี เช็คค่าฝุ่น ผ่านแอป แอร์ โฟร์ ไทย หรือติดตามข่าวสารก่อนเดินทาง แหล่งข้อมูลอ้างอิง ศูนย์ข้อมูลคุณภาพอากาศกรุงเทพมหานคร จี ไอ เอส ที ดี เอ กรมควบคุมมลพิษ แอร์ โฟร์ ไทย ไทย พี บี เอส และ ไอ คิว Air